สวัสดีท่านผู้ประกอบการค้าและนักลงทุนทุกท่าน บริการข้อมูลและวิเคราะห์ติดต่อได้ System.GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดมันได้ เราขอแนะนำให้คุณศึกษาแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทอย่างละเอียด เราจะเปรียบเทียบตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัทกับคุณ Reddit Inc. Ticker RDDT บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Reddit Inc. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย The Internet มีบริษัทเข้าร่วมการประเมิน 58 บริษัท เราจะดูตารางการสั่งซื้อในตอนท้ายของวิดีโอนี้ คะแนนรวมของบริษัทนี้คือ 0.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อย 2.4 คะแนน หากมองโดยรวมจะเห็นทั้งตลาดสหรัฐ โปรดทราบว่าผลลัพธ์เฉลี่ยของตลาดโดยรวมคือ 1.7 คะแนน โดยได้คะแนน 0.5 ของบริษัท Reddit Inc. การเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Reddit Inc. และหุ้นหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้น Reddit Inc. แสดงให้เห็นถึงพลวัต 335.5% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ 39 มูลค่าตลาดของบริษัท Reddit Inc. มูลค่า 41.31 พันล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าตามมูลค่าหลักทรัพย์หมวดย่อยนี้อยู่ที่ 11132 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ 1.67 พันล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าตามมูลค่าหลักทรัพย์หมวดย่อยอยู่ที่ 1,088 พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าตามงบดุลแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Reddit Inc. ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ 0.371% มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 0.154% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และมูลค่าตามงบดุลของหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน หนี้สินทางการเงินของบริษัทที่อยู่ภายใต้การวิเคราะห์มีจำนวน 0.017 พันล้านดอลลาร์ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 1% ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท การประเมินระดับภาระผูกพันทางการเงินของบริษัทดีมาก 2 คะแนน อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 191 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 30.1 การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่ออัตรากำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 216 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคต 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 573 ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 24.8 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 6.9 การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดหมวดหมู่ย่อย ไม่ดี -1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 1,670 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดว่ารายได้ในอนาคต 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 2,710 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการยอดขายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน ส่วนขอบเขตอยู่ที่ 13% โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อยที่ 22.9% การประเมินความเหลื่อมล้ำเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ 0.099% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง 275% จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานขององค์กรคือ 18,500 2,000 เหรียญสหรัฐ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยมีมูลค่า 4,922,000 ดอลลาร์ การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ 96.9 พันเหรียญสหรัฐ ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 163.6 พันเหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน รายได้ส่วนแบ่งของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 747,000 เหรียญสหรัฐ ในหมวดย่อย 715,000 ดอลลาร์ การประเมินปริมาณรายได้ต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ 16.5% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 1% ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับ 84% สำหรับบริษัท Reddit Inc. ในขณะที่ระดับย่อยนี้คือ 59% มูลค่าหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 221 เหรียญสหรัฐ ราคาโดยประมาณสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญสหรัฐ เรามาดูตารางการสั่งซื้อกันดีกว่าคุณสามารถดูตารางการสั่งซื้อได้ ลิงก์อยู่ที่ความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับต่อสาธารณะทั้งหมดของระบบข้อมูลการประเมินหุ้นในฤดูกาลนี้GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด อันเป็นผลจากการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ Reddit Inc. ระบบสารสนเทศGURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการขายที่ราคา 220.75 ดอลลาร์ คำสั่งซื้อถูกเปิดเนื่องจากบริษัทมีอันดับ และการเคลื่อนไหวของราคาค่อนข้างแย่ การประเมินขององค์กรจะยึดตามรูปแบบการประเมินคือดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 135.39 จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ 306.11 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้ธุรกรรมจะได้รับการแก้ไข โดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดเซสชั่นการซื้อขายในวันที่ 11 กันยายน 2568 หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า IT จะกลายเป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอในคำสั่งซื้อหลักได้รับการเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งออเดอร์หลักหรือออเดอร์คงเหลือ ลำดับตรงกันข้ามจะกำหนดตามราคาจริง ขอบคุณมากสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ และสำหรับการใช้ระบบข้อมูลและอ้างอิงจากGURU.Markets